ล่าสุดบุ๊กโกะสานฝันพาครอบครัวบินไกลถึงสวิตเซอร์แลนด์ วางแผนหลอกล่ออยู่หลายเดือน ดีเจบุ๊กโกะทำแสบบอกแม่แมว จะพาไปเกาหลีเหนือ ก่อนเซอร์ไพรส์ความจริง ที่แท้บินไปสวิตเซอร์แลนด์ ดีเจบุ๊กโกะพิธีกรนักแสดงสายฮาทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวจริงๆ เรียกว่าวันนี้เธอมีเท่าไหร่ เธอให้ครอบครัวหมด ล่าสุดทำเซอร์ไพรส์คุณแม่ด้วย การพาไปเที่ยวประเทศในฝันสวิตเซอร์แลนด์ โดยก่อนหน้านี้หลอกว่าไปเกาหลีเหนือ มารู้อีกทีก่อนขึ้นเครื่อง แม่ถึงกับสวมกอดด้วยความดีใจ เรียกได้ว่าเป็นลูกที่น่ารัก และกตัญญูอีกคนที่รักคุณแม่มากๆ สำหรับพิธีกรและนักแสดงสายฮาฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุอย่างดีเจบุ๊กโกะที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เพิ่งเอาใจคุณแม่ด้วยการทุ่มเงิน พาบินลัดฟ้าไปขึ้นเขียงทำหน้าที่เกาหลีมาเมื่อไม่นานทำให้คุณแม่แมวมีใบหน้าสวย เด้งกระชากโกงอายุได้เป็น 10 ปีเลยทีเดียว นอกจากนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการทำงานบุ๊กโกะก็ได้ใช้มันสร้างความสุขให้กับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้าน ซื้อรถ เติมความสุขให้ครอบครัวอยู่ตลอด และล่าสุดบุ๊กโกะก็ทำเซอร์ไพรส์คุณแม่แมวอีกครั้ง โดยงานนี้เจ้าตัวก็ได้พาคุณแม่บินลัดฟ้าไปเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งประเทศในฝันของแม่แมวแน่นอนว่าการไปเที่ยวครั้งนี้ ก็ทำเอาแม่แมวนั้นเป็นปลื้มและออกอาการดีใจสุดๆ เพราะก่อนลูกสุดที่รักบอกแม่ว่าจะไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีเหนือ แต่พอถึงตอนที่ยื่นพาสปอร์ตและตั๋วเครื่องบิน พนักงานก็แจ้งว่าปลายทางคือสวิตเซอร์แลนด์ งานนี้แม่แมวก็ไม่รอช้า รีบกอดบุ๊กโกะอย่างไวด้วยความตื่นเต้นและดีใจไม่น้อย ซึ่งงานนี้ดีเจบุ๊กโกะก็ได้เผยโมเมนต์การเซอร์ไพรส์คุณแม่ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมข้อความว่าการวางแผนมาหลายเดือน จะเซอร์ไพรส์แม่พานางไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ ทั้งหลอกว่าจะพาไปเกาหลีเหนือ พาไปทำวีซ่าก็ต้องโกหกว่าต้องไปรวมกับประเทศอื่นเขา ร่วมมือกันเป็นขบวนการ จนถึงวันนี้พอรักแม่มากนะคะ แม่เคยบอกตั้งแต่เด็กๆ แปะรูปที่ผนังพร้อมบ้านรถและประเทศที่นางฝันอยากไป วันนี้ฝันแม่เป็นจริงแล้วนะ จะพาแม่เที่ยวจนกว่าแม่จะเดินไม่ไหว ความจนมันสอนให้เรากัดฟันสู้ จนถึงทุกวันนี้ได้สำเร็จ ไม่มีแม่ไม่มีบุ๊กโกะวันนี้แน่นอน #รักแม่และน้องที่สุด แต่งานนี้ไม่มีธรรมดา เพราะเป็นทริปเซอร์ไพรส์ที่แม่เพิ่งรู้ เมื่อเช็คอินขึ้นเครื่อง ว่าได้เดินทางไปที่ประเทศไหน ทำเอาดีใจสุดๆเลยทีเดียวค่ะ